นิทานพื้นบ้านภูมิใจนำเสนอ ขุนช้างขุนแผนต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จพระพันวษาตรัสว่าถ้ามีเหตุเพศพานประการใด จะใช้ให้จมื่นไวยไปช่วย ขอให้ท่านจงรีบกลับเมืองโดยเร็ว เพราะญาติวงศ์พงษาจะรอคอย และขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขทุกคืนวัน ฝ่ายพระเจ้าเชียงใหม่เสด็จกลับมาเล่าเรื่องทั้งหมด ให้นางอัปสรมเหสีฟัง แล้วให้ไปตามสร้อยฟ้าขึ้นมาพบ เมื่อสร้อยฟ้ามาพบแล้วพระองค์ทรงเข้ากอดลูกแล้วร้องไห้ บอกว่าพ่อจะลาเจ้ากลับไปยังพระนคร พ่อได้ถวายเจ้าแก่พระเจ้าอยู่หัว และท่านได้มอบเจ้าให้แก่พลายงามแล้ว สร้อยฟ้าได้ยินพ่อพูดดังนั้นนางรู้สึกเสียใจที่พ่อจะต้องจากไป และที่นางหนักใจที่สุดก็คือการที่จะแต่งงาน เพราะนางไม่รู้จักประเพณีในการปฏิบัติดูแลสามีของคนไทย และอีกประการหนึ่ง การแต่งงานในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความรักใคร่ เกรงว่าสามีจะรังเกียจ พระเจ้าเชียงใหม่ก็ปลอบลูกสาวว่า ถ้าไม่มีตัวเจ้าเข้าถวายก็คงพากันตายอยู่เมืองใต้ นี่พอให้ไว้เนื้อเชื่อพระทัย จึงโปรดให้กลับคืนไปเมืองเรา และที่ทรงขอลูกให้จมื่นไวย ใช่พ่อจะพอใจก็หาไม่ แต่พ่อก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ เพราะเกรงว่าจะขัดพระทัยพระเจ้าอยู่หัว และพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีรับสั่งว่าจะเลี้ยงดูเจ้าให้สมกับที่เป็นลูกของพ่อ อันหนึ่งเจ้าหมื่นไวย เมื่อขึ้นไปตีเชียงใหม่ ก็เคยมีไมตรีต่อกันอยู่ ทั้งเจ้าก็ยังเป็นเมีย ที่พระเจ้าอยู่หัวประทานให้ คงจะไม่ทำอะไรรุนแรงให้เจ้าต้องได้รับความอับอายขายหน้าอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ดีพ่อจะให้เถรวาทผู้เฉลียวฉลาดและเรืองเวท อยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลป้องกันเจ้าไม่ให้ได้รับอันตราย ส่วนแม่ของเจ้าเขาคงเลือกผู้หญิงที่เชื่อใจได้มาคอยรับใช้เจ้า ถ้าลูกมีอะไรสงสัยในเรื่องการบ้านการเรือนให้ถามแม่ของเจ้าดู จากนั้นนางอัปสรก็เรียกสร้อยฟ้ามาปลอบว่า เกิดมาเป็นมนุษย์ปุถุชน ความทุกข์มิได้พ้นจนสักหน้า สุดแท้แต่กรรมที่ทำมา ถึงเวลาสิ้นสุขก็ทุกข์ไป ถ้าถึงคราพ้นเข็ญที่เป็นทุกข์ ก็จะกลับมีสุขสืบไปใหม่ เป็นธรรมดาฉะนี้แต่ไรๆ จะหวาดหวั่นพลันใจไม่ต้องการ แล้วนางก็สอนลูกสาวต่อไปอีกว่า แม้ว่าคู่ครองของเราจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา แต่ถ้าเขาเป็นคนดีก็จะทำให้ชีวิตคู่มีความสุขได้ พ่อกับแม่ของเจ้าก็ไม่ได้รักกันมาก่อน แต่ก็ยังครองคู่อยู่ด้วยกันมาอย่างราบรื่น เป็นเวลาช้านาน ด้วยวิสัยในกาลประเวณีย่อมอยู่ที่ดวงจิตพิสมัย พอถึงกันก็กระหวัดกำหนัดใน แต่พอได้รู้รสก็หมดกลัว ยิ่งหนุ่มสาวคราวแรกภิรมย์รัก พอประจักษ์ได้เสียเป็นเมียผัว มักหลงใหลคลึงเขาเฝ้าพันพัว ราวกับตัวขึ้นสวรรค์ชั้นไตรลึง เมื่อแรกๆร่วมเรียงเคียงเขนย อย่ากลัวเลยจะพิโรธโกรธขึง ต่อนานวันวางวายคลายเค้าคลึง นั่นแหละจึงได้รู้ดูใจกัน วิสัยชายคล้ายกับคชสาร ถ้าหมอควาญรู้ทีดีขยัน แต่ทว่าบางยกตกน้ำมัน ต้องรู้จักผ่อนผันจึงเป็นเพลง ต่อจากนี้นางยังสอนลูกให้รู้จักการปฏิบัติเอาใจสามี และสิ่งสำคัญที่สุดคือเสน่ห์ปลายจวัก อันเป็นหญิงสุดแต่สิ่งปฏิบัติ ใครสันทัดผัวก็รักเป็นหนักหนา ซึ่งสร้อยฟ้าก็น้อมรับฟังคำสั่งสอนของแม่ จากนั้นพระเจ้าเชียงใหม่ก็ตรัสสั่งพวกบ่าวไพร่ให้เตรียมตัวเดินทางกลับเชียงใหม่ ซึ่งทุกคนต่างก็ดีใจที่จะได้กลับยังบ้านเกิดเมืองนอนของตน ครั้นรุ่งเช้าทางฝ่ายทหารและฝ่ายปกครองก็ช่วยกันขนของเครื่องอุปโภคบริโภคที่ริบมาคืนให้แก่ชาวเชียงใหม่ และบอกว่าเมื่อเดินทางถึงเมืองพิจิตรให้ไปรับทรัพย์สิน ช้างม้าวัวควายคืนไปด้วย พร้อมทั้งได้จัดขบวนเรือไว้ให้ช่วยขนผู้คนและสิ่งของจากกรุงศรีอยุธยาไปยังเมืองเชียงใหม่ด้วยแล้ว เมื่อล่องเรือถึงเมืองพิจิตร พระเจ้าเชียงใหม่ได้จัดคนพวกหนึ่งให้เดินทางโดยทางบกควบคุมวัวต่างและช้างม้า ไปคอยท่าหน้าเมืองสัชนาลัย ในไม่ช้าขบวนเรือของพระเจ้าเชียงใหม่ก็มาจอดยังเมืองสังคโลก แล้วเดินเท้าต่อไปจนถึงเมืองลำปาง โดยใช้เวลาเจ็ดวัน ประชาชนชาวเชียงใหม่เมื่อทราบข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวของตนเสด็จกลับมาปกครองพระนครเหมือนเดิม ทุกคนต่างพากันดีใจออกมาต้อนรับที่เมืองลำพูน แล้วตั้งขบวนแห่แหนไปยังเมืองเชียงใหม่ เมื่อถึงเมืองเชียงใหม่แล้วสมเด็จพระสังฆราช พร้อมด้วยพระสงฆ์ได้ทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์พร้อมจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญอย่างยิ่งใหญ่ อัญเชิญเจ้าเชียงใหม่ พร้อมด้วยพระมเหสีปกครองเมืองเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งขณะเสด็จออกว่าราชการ สมเด็จพระพันวษาได้ตรัสกับพระกาญจนบุรี หรือขุนแผนว่า จะหมื่นไวยนั้นมีพร้อมทุกอย่าง ขาดอยู่ก็แต่เมีย ข้าจะยกสร้อยฟ้าให้แก่จะหมื่นไวย ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่ ขุนแผนจึงกราบทูลไปว่าขอเดชะ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม การที่พระองค์จะยกสร้อยฟ้าให้เป็นเมียของพายงามนั้น นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ แต่ว่าพายงามนั้นไม่ใช่คนตัวเปล่า เพราะขนาดไปทัพนั้นได้ศรีมาลาลูกของพระพิจิตรเป็นเมีย และได้มั่นหมายกันไว้ก่อน ซึ่งผัดผ่อนจะแต่งงานกันในเดือนสี่นี้พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระพันวษาได้ฟังขุนแผนกราบทูลดังนั้น